สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าแตก ม็อบแกงตำรวจหม้อใหญ่ เปลี่ยนแผนชุมนุมไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ เทสำนักงานทรัพย์สิน ด้านตำรวจไม่วางใจ ตรึงรอบสำนักงานทรัพย์สินส่งรถฉีดน้ำจีโน่3คัน วางตู้คอนเทนเนอร์ปิดถนน โดยเพจเยาวชนปลดแอกได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กเมื่อช่วงดึกของวันที่ 24 พฤศจิกายน ว่าการชุมนุมวันพุธนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2563 เปลี่ยนไปรวมตัวที่สำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ บนถนนรัชดาภิเษก ใกล้แยกรัชวิภาส่วนเวลานัดหมายคือเวลา 15 นาฬิกา การเปลี่ยนแผนดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่ตำรวจใช้สิ่งกีดขวางและมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆในพื้นที่รอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งเดิมเป็นจุดมุ่งหมายของการชุมนุมในวันพุธที่ 25 พฤศจิกายนอย่างเช่น การวางรั้วเหล็ก รั้วลวดหนาม และการสั่งปิดการจราจรนอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าสถานที่ราชการหลายแห่งใกล้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เรื่อยไปถึงสถานศึกษาก็ประกาศหยุดการทำการในวันชุมนุมโดยเยาวชนปลดแอกได้ระบุในโพสต์ดังกล่าวด้วยว่าการเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมนี้เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับผู้ชุมนุมอีกกลุ่มที่ระบุว่าเป็นม็อบจัดตั้งด้วยสำหรับการเปลี่ยนแผนหรือการประกาศสถานที่ชุมนุมก่อนเวลานัดหมายไม่นานเคยนำมาใช้แล้วโดยเฉพาะในช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงหรือช่วงที่มีการปิดให้บริการรถไฟฟ้าหลายสถานีก่อนเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมถอยคนละก้าวและประกาศยกเลิกประกาศดังกล่าวในเวลาต่อมาซึ่งตำรวจยอมรับว่ากลยุทธ์นี้เป็นอุปสรรคต่อการควบคุมการชุมนุมผู้ที่สัญจรในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะผู้ที่ใช้ถนนรัชดาภิเษกพหลโยธินและวิภาวดีรังสิตในจุดที่ใกล้การชุมนุมควรหาเส้นทางเลือกและข้อมูลเพื่อวางแผนการเดินทางในช่วงเวลาชุมนุมซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม้ว่าผู้ชุมนุมราษฎรจะประกาศเปลี่ยนสถานที่การชุมนุมจากหน้าสำนักงานทรัพย์สินไปที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินแทนแล้วแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ไว้วางใจยังคงวางกำลังรอบสำนักงานทรัพย์สินโดยมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือจีโน่จอดประจำการถึง 3 คัน นอกจากนี้ยังพบว่าถนนราชดำเนินตรงสะพานมัฆวานเจ้าหน้าที่นำตู้คอนเทนเนอร์วางซ้อนกัน2ชั้นเพื่อปิดถนนรวมถึงที่สะพานขาวก็เช่นกันโดยวางกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนไว้หลายกองร้อยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ยังปิดแยกอุรุพงษ์มุ่งหน้ายมราชถึงถนนลานหลวงถึงถนนพิษณุโลกถึงทำเนียบโดยนำแผงสังกะสีลวดหนามหีบเพลงแผงเหล็กวางแนว3ชั้นและเตรียมลงตู้คอนเทนเนอร์ขวางอีกด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์สวมชุดไพรเวทสวมหมวกสีฟ้าทยอยเดินเท้าไปที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังรายงานอีกว่าบริเวณแยกพาณิชยาการหน้าทำเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นเชิงสะพานชมัยมารุเชษฐ์ด้วยลวดหนามแผงสังกะสีตู้คอนเทนเนอร์ขวาง2ชั้นส่วนการจราจรบริเวณถนนพิษณุโลกนั้นก็ปิด อย่างไรก็ตามบริเวณถนนพระราม 5 ที่เลี้ยวขวาจากแยกพาณิชยาการจะไปแยกวัดเบญนั้นก็ปิดด้วยตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังรวมไปถึงบริเวณสะพานเทวกรรมแยกนางเลิ้งเจ้าหน้าที่ได้ปิดการจราจรบริเวณถนนนครสวรรค์ทั้งเส้นโดยนำลวดหนามและตู้คอนเทนเนอร์2ชั้นมาตั้งขวางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ยืนประจำจุดโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เธอจะย้ายที่แบบนี้ไม่ได้นะตำรวจเขาเอา barrier ไปวางไว้หมดแล้วไหนจะป้ายพระราชทานอีกย้ายที่แบบนี้เขาก็เหนื่อยขนสองรอบเลยอดิโถน่าเห็นใจจริงๆนะเนี่ย เราว่าประกาศไวไปนะคะน่าจะแกงสักตอน8 โมงเช้าแกงทุกชั่วโมงไปเลยแน่จริงก็เอาลวดหนามมากั้นรอบกรุงเทพไปเลยจ้าพรุ่งนี้ประกาศ 15 นาฬิกาพักผ่อนเก็บแรงจะสะใจมากๆเลยครับ จะรีบประกาศไปไหนเนี่ยคืนนี้พวกตำรวจก็เตรียมไป SCB นะสิดีๆครับปั่นมันไปเรื่อยๆให้มันหลอนไปเรื่อยๆครับ เสาปูนกำลังจะแห้งอยู่แล้วเชียวเฮ้อเทปูนเกอร์เลยจ้า ทำไมไม่ประกาศพรุ่งนี้ทีเดียวเลยประกาศตอนนี้มันก็ตั้งตัวทันสิเดาใจตำรวจเลยว่ามันจะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกอยู่ที่เดิมกลุ่มที่2มาที่ SCB เพราะมันก็กลัวโดนแกง2รอบถอน barrier กันแทบไม่ทันเลยทีเนี้ยแกงหม้อใหญ่ไซส์งานวัดเลยนะเนี่ยจริงๆเอาสักเที่ยงค่อยประกาศก็ได้นะชัดเจนดีด่วน เยาวชนปลดแอกออกแถลงการณ์เยาวชนปลดแอกออกแถลงการณ์เรื่องรัฐล้มเหลวระบุว่าในรัฐแห่งนี้การมีตำรวจอยู่ไกลหาได้ทำให้ราษฎรรู้สึกปลอดภัยแต่กลับเป็นเป็ดเหลืองที่ถูกนำมาพิทักษ์ความปลอดภัยของราษฎรในรัฐแห่งนี้การมีกษัตริย์ที่ไม่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญได้ทำให้ ราษฎรรู้สึกสง่างาม ซ้ำยิ่งตอกย้ำความเหลื่อมล้ำที่ราษฎรหลายล้านคนต้องประสบในรัฐแห่งนี้ ปกครองโดยเหล่านายทุน ขุนศึก และศักดินาที่สถาปนารัฐธรรมนูญอันล้มเหลวขึ้นมาด้วยสองตีน และในรัฐแห่งนี้ ชนชั้นปกครองต่างกดขี่ราษฎร ผู้เป็นหน่อเนื้อของประเทศที่แท้จริง ขณะที่อำนาจเก่าอันไร้ซึ่งความชอบธรรมไม่ยอมสูญสลาย อำนาจใหม่ ซึ่งลุกขึ้นมาทวงคืนความยุติธรรม ก็ถูกขัดขวางไม่ให้กำเนิดทุกวิถีทาง สถานการณ์อันครุกรุ่นนี้ คือวิกฤตการณ์อำนาจนำ การจะหลุดพ้นจากวิกฤตนี้ได้ คงไม่มีทางใดนอกจากชนชั้นปกครองจะต้องรับข้อเรียกร้องจากราษฎร เพื่อสร้างไทยให้เป็นไทย ก้าวข้ามความเป็นทาส เปิดทางให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมการเมืองที่ดี และผลักดันวาระที่ก้าวหน้าของหมู่มวลมนุษย์ต่อไป เยาวชนปลดแอกเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ บุคคลสำคัญที่สุด คือเหล่าราษฎรทุกคน ผู้ตื่นรู้ถึงการกดขี่ ปรารถนาให้กษัตริย์อยู่ในที่เหมาะที่ควร ให้มีรัฐธรรมนูญของราษฎร และให้องคาพยพ อันโสมมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป ราษฎรคือผู้ที่จะลุกขึ้นปลดเปลื้อง พันธนาการทั้งปวง ด้วยตัวของราษฎรเอง นี่ไม่ใช่งานเทศกาลหรือความคึกคะนองเพียงชั่วครู่ แต่คือการต่อสู้ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ จนกว่าหนทางสว่างจะเกิดขึ้นที่รุ่นเรา ชนชั้นปกครองจงชิบหาย ราษฎรทั้งหลายจงเจริญ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สลิ่มทั้งหลายพึงรู้ไว้เถิด พวกคุณต้านทานกระแสประชาธิปไตยไม่ไหวหรอก รอวันล่มสลายเสื่อมศรัทธา ซึ่งตอนนี้ก็แทบไม่เหลือแล้ว โคตรทรงพลังเลย ชนชั้นปกครองจงชิบหาย ราษฎรทั้งหลายจงเจริญ เยี่ยมยอดจริงๆ การแถลงการนี้ข้าขอคารวะจากใจจริงครับ ความสำเร็จในการต่อสู้มาถึงแล้ว ขอบคุณ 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 แม้นไม่เคยไปสักครั้ง แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ น่ารักจริงๆ คิดดีกว่าผู้ใหญ่ปกครองบ้านเมืองเสียอีก ฉลาดแยบยลไม่ปะทะ พวกมันคงมึนทึบ ยกลวดหนามล้อมซับวัง มาล้อม SCB อีกก็ได้นะ สุดยอดครับ มีการเผยแพร่ทางสารและทางเสียง เป็นอะไรที่ก้าวหน้าล้ำสมัยในยุคการชุมนุมแบบใหม่ ก้าวข้ามการชุมนุมแบบเก่าๆไปเยอะ ดูแลกันดีๆนะคะ เป็นห่วงน้องๆทุกคนจากทางบ้านค่ะ ชีวิตนี้ผ่านเหตุการณ์มาตั้งแต่ 14 ตุลา ปี 2516 และทุกเหตุการณ์ทางการเมืองไม่มีครั้งไหนที่ฉลาดล้ำลึกเท่าคณะราษฎร 63 ที่ครั้งนี้ฝันคงจะเป็นจริง อย่าหยุดฝัน ก้าวให้ไกลไปให้ถึงฝันอันยิ่งใหญ่ นี่แหละคือเยาวชนคนรุ่นใหม่ชนชั้นปัญญาชนที่แสดงออกอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจต่อข้อเรียกร้องทั้งหมด ยิ่งรัฐดื้อดึงขัดขวางข่มขู่คุกคามใช้ข้อกล่าวหาเกินความจริงเกินเจตนาที่แท้จริงในความปรารถนาดีจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวในทันทีรู้สึก ขนลุกมากและรู้ได้ทันทีว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปกับประเทศไทยที่กำลังเป็นรัฐที่ล้มเหลวอยู่ในขณะนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการแชร์ข่าวออกไปให้โลกได้รู้ได้ดู ดูซิ มันจะยังมีที่ยืนอยู่ไหม